สวัสดีครับ เปเป้ละลายพันธุ์วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการถ่ายทำรีวิวน้ำหอม วันนี้ก็ พากันมาอยู่ในที่ห้องนอนนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องห้องนอนของผมเอง แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นมุมที่อย่างที่ผมเคยได้บอกไปแล้วเมื่อรีวิวตัวที่แล้วกับ Versace Blue Jeans ที่ผมมานั่งรีวิวหน้าตู้น้ำหอม ตรงนี้ให้ทุกๆคนได้ชมกันมุมนี้ก็แน่นอนแหละครับ จะเป็นมุมที่ผมโปรดปรานที่สุด แล้วก็ ทุกๆเช้าหรือทุกๆค่ำคืนก่อนที่ผมจะเข้านอน ผมจะต้องมายืนอยู่ตรงหน้าตู้ใบนี้ก่อน เพื่อที่จะมาเลือกว่า เช้าวันนี้ผมจะใช้น้ำหอมตัวไหนดี เพื่อที่จะออกไปเผชิญกับ โลกภายนอกเนาะ ไปทำงานหรือว่าออกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนเช้าๆวันช่วงวันหยุดก็ไปเที่ยวไปไปนู่นไปนี่ หรือวันธรรมดาก็ไปทำงาน ก็จะมายืนแหมะอยู่ตรงนี้นี่แหละ แล้วก็อย่างช่วงค่ำคืนแบบนี้ก็ก่อนนอนก็จะมายืนอยู่ตรงบริเวณนี้เหมือนกัน ซึ่งผมก็จะแบ่ง ที่เก็บน้ำหอมเอาไว้สองชั้นนะครับ แล้วก็ชั้นที่สามกับชั้นที่สี่นั่นจะเก็บพวกอ่าอะไหล่พวก กล่องเปล่า แล้วก็พวกขวดเปล่าอะไรแบบนี้ครับ อืม ทีนี้ ก็อย่างที่เคยบอกไปแล้ว ช่องบนเนี่ยก็จะแบ่งแบบน้ำหอมที่แบบผมหยิบใช้บ่อยๆหน่อย ผมก็จะเลือกเอาไว้ข้างบน ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นพวกอ่า Dior ทั้งหลาย Chanel เนี่ยแล้วก็อ่าทั่วๆไปที่ผมอาจจะหยิบมาใช้บ่อยๆ ช่องที่สองก็จะเป็นอ่าน้ำหอมพวก อ่าทั่วๆไปที่ผมสะสมแล้วก็ซื้อมาเก็บแล้วก็มาทำรีวิวให้กับทุกๆคนได้ชมกันที่ได้เห็นกันไปแล้วในรีวิวตัวกันก่อน ทุกวันนี้ก็มีอยู่ประมาณน่าจะหกสิบห้าหรือหกสิบเจ็ดขวดจำไม่ได้แล้ว ต้องหยิบออกมานับอืมวันนี้เนี่ยจะนำเอารีวิวน้ำหอมตัวหนึ่งมารีวิวให้กับทุกๆคนได้ชมกัน ซึ่ง ในแบรนด์แบรนด์นี้จะเป็นแบรนด์ที่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่าค่อนข้างที่จะชอบเหมือนกัน แล้วก็ แต่มีโอกาสได้ลองกลิ่นหรือว่าได้ดมกลิ่นเนี่ยไม่มาก เพราะว่าบนเคาน์เตอร์แบรนด์ที่เชียงใหม่เนี่ยไม่มีที่ไหนเลยที่มีของแบรนด์แบรนด์นี้ แล้วก็ ส่วนตัวเคยมีใช้อยู่แค่ตัวเดียวก็คือเจ้าอ่า ทู วัน ทู Men แบรนด์ที่ผมพูดถึงนั่นก็คือเจ้า Carolina Herrera นั่นเอง เดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้ผมเอาตัวไหนมาให้ทุกๆคนได้ชมกัน อ่าฮะ ตัวนี้แหละครับ เจ้า Carolina Herrera เป็นรุ่นอ่า Chic for Men นะครับ ชิคมากๆเลย ถ้าดูจากรูปทรงของขวดเนี่ย ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือเป็นทรงแบบอ่า เป็นทรงเหมือนกับคล้ายๆเป็นเสา <laughs> นะ แล้วก็มีฝา เปิดฝาเปิดเป็นแคปเปิดขึ้นมาแล้วก็จะเจอกับหัวฉีดของสเปรย์ บริเวณนี้ ก็จะเห็นรูของสเปรย์อยู่ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้มาจากน้องคนหนึ่งเนาะ ซึ่งก็เป็นน้องที่น่ารักนะครับ ก็ อยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็ ประมาณว่า <laughs> จะเลย <laughs> ประมาณว่าก็นัดเจอกัน แล้วก็น้องเขาก็เหมือนกับแบบเขาชอบมากๆเลยเจ้า Chic for Men จาก Carolina Herrera ตัวเนี้ย ผมก็เลยแบบเฮ้ยมันมันดีขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยครับ ก็เลยนัดกันแล้วน้องเขาก็เอาตัวเนี้ยมาให้ผมเนี่ยได้ยืมทำ review เนาะแล้วก็เหมือนน้องเขาก็คงอยากจะรู้ว่า พี่เป้มันดมแล้วมันจะรู้สึกยังไง ก็คือเหมือนกับอยากจะให้ผมเนี่ยได้มาเล่าประสบการณ์ความหอมเนี่ยให้กับทุกๆคนที่ติดตามชม review ของเปเป้ละลายพันธุ์เนี่ยได้ชมกัน แล้วก็ได้ฟังแล้วก็ได้ imagine <laughs> จินตนาการไปพร้อมๆกันว่าสิ่งที่ อ่าทุกๆคนเนี่ยนึกถึงเจ้า Chic for Men ตัวเนี้ยเมื่อเขาได้ฟังผมพูดหรือว่าอาจจะเคยใช้อยู่แล้วนะครับ รู้สึกยังไง เป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า ส่วน ตัวของผมเองเนี่ย เคยใช้เจ้าอ่า Carolina Herrera ที่เป็นรุ่น ทู วัน ทู Men อ่าเดี๋ยวนะ ขวดอยู่ข้างนอก เดี๋ยวไปหยิบมาแป๊บนึงนะ แป๊บนึง อ่ะ มาละ <laughs> ก็เมื่อกี้นี้แอบลุกไปหยิบ ทู วัน ทู Men มา พอดีว่าวางไปข้างนอกอ่าห้องรับแขก พอดีว่าเมื่อวันเมื่อวานเนี่ยเนาะได้หยิบไปให้เจ้าอ่าน้องน้องก๊อฟอ่ะบอกชื่อนะน้องก๊อฟคือได้ไปลองดม แล้วก็ผมก็ไปรับเจ้า Chic for Men จากน้องก๊อฟมาเพื่อมาทำ review ให้กับทุกๆคนได้ชมกัน ทีนี้ส่วนตัวเนี่ยที่ผมเคยได้สัมผัสกับเจ้า ทู วัน ทู Men ของ Carolina Herrera เนี่ยคือผมรู้สึกว่า Carolina Herrera เนี่ยเป็นน้ำหอมของดีไซเนอร์แบรนด์อีกตัวหนึ่งที่ กลิ่นมีความรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ากลิ่นเขามีความ ถึงแม้จะเป็นแนวสดชื่นอ่ะมันก็จะมีแนวแบบ เป็นแบบเซ็กซี่เย้ายวนแล้วก็มีเสน่ห์คือ มันไม่ได้ให้กลิ่นที่แบบว่าอย่างตัวเนี้ยเจ้า ทู วัน ทู Men เนี่ยกลิ่นของเขาจะออกแบบสดชื่น กลิ่นแบบ green green เขียวๆอะไรเงี้ยครับเป็น fresh aromatic fresh fresh spicy อะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็ให้ความรู้สึกที่แบบว่ามันอาจจะดูแบบสดชื่นแต่มันก็มีความเผ็ดร้อนอยู่ในเนื้อกลิ่นของมันแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบมันไม่ใช่น้ำหอมที่เอะอะไรก็แบบว่า สดชื่น citrus <laughs> อะไรแบบนั้นส้ม เกรปฟรุตอะไรแบบเนี้ยคือมันจะเป็น น้ำหอมที่แบบว่าให้พลังให้ energy แล้วก็ให้ความรู้สึกที่แบบว่า ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่น้ำหอมที่แบบแนวแบบสดชื่น แบบง่ายๆธรรมดาธรรมดาแต่เนื้อเนื้อกลิ่นของเขาเนี่ยจะแฝงความรู้สึกที่แบบ ให้ความเย้ายวนให้ความรู้สึกแบบน่าค้นหาน่าน่าเข้าไปเสาะหาว่าเฮ้ย คนที่ใช้น้ำหอมกลิ่นนี้มันจะต้องมีลักษณะที่แบบน่าสนใจอะไรเงี้ยครับทีนี้กลับมาที่เจ้า Chic for Men ที่ผมเพิ่งได้รับมานะครับแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ย คือยังคงคอนเซปต์ของความเป็น Carolina Herrera ไว้อยู่อย่างสมบูรณ์มากทีเดียว อืมความรู้สึกที่ผมรู้สึกได้จากเจ้า Carolina คือเมื่อกี้ผมก็ได้บอกไปแล้วเนาะคืออย่างเจ้า Chic for Men ตัวเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยกลิ่นแอบมีความเชื่อมโยงกับน้ำหอมที่ผมเนี่ยมีใช้อยู่แล้ว แต่ จะพูดยังไงดี ผมก็ยังรู้สึกว่า ผมโอเคกับเจ้า Chic for Men มากๆพอสมควร เมื่อวานนี้ที่ผมได้รับมาจากน้องก๊อฟนะครับ ก็วันนั้นผมเมื่อวานนี้ผมฉีด ผมใช้น้ำหอมเจ้า อ่า Club de Nuit ของ Armaf Club de Nuit Intense for Men ของอ่า Armaf ไปแล้วก็ กลิ่นมันก็แรงอยู่แล้วใช่ไหม แต่เมื่อวานเนี้ยผมลองสเปรย์เจ้า Chic for Men ไว้ที่ต้นแขนข้างซ้ายของผมตรงเนี้ย ไว้แค่หน่อยเดียว ผมสเปรย์ลงไปเสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็ปล่อยให้มัน ติดอยู่บนผิวของผมอย่างนั้นเนาะ เสร็จแล้วปุ๊บก็ก็นั่งคุยกับน้องมันไป นั่งคุยเรื่องน้ำหอม แล้วก็คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเงี้ยครับ แล้วก็ จนนั่งคุยกันเป็นชั่วโมงเหมือนกันประมาณสองชั่วโมงกว่าๆได้คิดว่านะเท่าที่จำได้แล้วก็จากนั้นผมก็แยกย้ายกัน เราก็แยกย้ายกัน แล้วผมก็ไปทำธุระต่อในช่วงบ่าย ก็ไปเดินที่กาดหลวงเนาะหรือแถวๆตลาดวโรรสถ้าเกิดคนคนคนที่ไม่ใช่คนเชียงใหม่ก็จะต้องรู้จักกาดหลวงเนาะเป็นกาดวโรรสหรือเป็นตลาด ซึ่งก็ไปเดินหาซื้อของ อะไรแบบนี้ครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็ รู้สึกว่ามันมีกลิ่นของน้ำหอมตัวหนึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่กลิ่นของ Club de Nuit มันพยายามที่จะส่งกลิ่นมาให้ผมได้กลิ่น แต่เหมือนกับว่ามันไม่ได้อยู่ที่ตัวเรา เหมือนกับกลิ่นมันอยู่ที่อื่นรอบๆตัวเราแต่ไม่รู้ว่าตรงไหน พอ <laughs> ลองแบบลองเอาคือพอดีมันมันร้อนวันนั้น แล้วก็รู้สึกแบบเหมือนกับอ่าแถวแถวหนวด <laughs> จะมีเหงื่อเนาะก็เลยยกแขนข้าง ข้างซ้ายเนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะเอาชายเสื้อเนี่ยมาแปะแปะปรากฏว่ากลิ่นเดียวกันเลย <laughs> กลิ่นเดียวกันกับที่ผมได้กลิ่นอยู่ แล้วก็มันอยู่ตรงเนี้ยก็คือต้นแขนซ้ายก็เลย จำได้ว่าเออมันเป็นกลิ่นของเจ้า Chic for Men ตัวนี้แหละ ซึ่งมันพยายามที่จะขับกลิ่นของมันออกมาให้เราได้กลิ่น แล้วก็จัดว่าเป็นซีไลท์อย่างหนึ่งที่แบบว่า เหมือนกลิ่นมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเรา เหมือนคนอื่นที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเขาใช้กลิ่นนี้ของ Chic for Men อยู่ ซึ่งนี่ไม่ใช่อ่าไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกกับ Carolina Herrera ที่ผมประสบกับเจ้า Chic for Men จริงๆแล้วเจ้า ทู วัน ทู Men เองก็เคย สร้างเหตุการณ์เหตุการณ์นี้ให้ผมเช่นเดียวกัน แล้วก็ตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกนอกสถานที่คือเป็น outdoor ตอนนั้นไปเดินอ่าตอนเย็นๆกลางคืนกลางคืนแล้วล่ะ ไปทานข้าวเนาะ แล้วก็เหมือนกับว่า รู้สึกว่าเราได้กลิ่นของเจ้า ทู วัน ทู Men เนี่ยอยู่ตลอดเวลา คือวันนั้นก็รู้ตัวว่าเราใช้เขาอยู่ แต่รู้สึกว่ากลิ่นมัน มันกระจายอยู่รอบตัวเรา <laughs> คือมันงงมาก คือถ้าเกิด ถ้าเรานึกไม่ถึงหรือเราลืมไปแล้วว่าเราใช้เจ้า ทู วัน ทู Men ในวันนั้นเนี่ย บางทีเราอาจจะนึกว่ากลิ่นมาจากคนอื่น แล้วมันมาลอยมาเตะเข้า กับจมูกของเราอะไรเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วมันคือเรานั่นแหละที่ใช้ อืม ทีนี้ กลับเข้ามาที่เจ้า Chic for Men อีกครั้ง ถ้าเราจะดูกันนะครับ ขวดคือผมบอกเลยว่าถ้าผมเห็นคือมันก็ดูแบบเรียบๆหรูๆดูแบบไม่มีอะไรมาก <laughs> เนาะก็เนี่ยครับเหมือนเสา <laughs> เป็นทรงแท่งๆอย่างเงี้ยครับเออแล้วก็เขียนไว้ชื่อรุ่นของตัวเองเป็น Chic for Men เนี่ยครับแล้วก็บอกแบรนด์ไว้ตรงข้างล่างนี้ ตรงนี้ครับ Carolina Herrera เห็นไหมอ่ะน่าจะเห็นหรอก แล้วก็ <coughs> batch code ของเขาจะสไตล์เดียวกับ Chanel ครับ ก็คือจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ครับ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นเนาะ คือเขาจะยิงเลเซอร์เข้าที่ผิวขวดเลยครับ เป็นเลข สี่สองเก้าสี่หนึ่ง something ไม่แน่ใจว่าเห็นมันผมไหม เห็นหรือเปล่าไม่รู้แหละ เออ เนี่ยอยู่แถวๆเนี้ย อืม ประมาณนี้ครับ แล้วก็เนี่ยครับ องค์ประกอบรอบๆของขวด อ่า โดย โดยรอบๆของขวด อ่ะ หมุนให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่นะครับ อืม ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นขวด tester ครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มีเป็นกล่องซีลมา อ่า มาทำหยิบมารีวิวให้กับทุกคนได้ชมกันว่าลักษณะกล่องเขาเป็นยังไง คือที่ผมได้มาก็คือเป็นของน้องของน้องเขา แล้วก็น้องเขาซื้อเป็นตัว tester มา แล้วกล่องก็จะเป็นกล่องสีขาวๆ อ่า แล้วก็เขียนประมาณว่า tester not for sale อะไรประมาณนี้แหละ อ่ะ ทีนี้เนี่ยกลับมาที่เรื่องของกลิ่นของเจ้า Chic for Men บ้างที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ว่ามันมีความเชื่อมโยงไปกับน้ำหอม อ่า ไปถึงน้ำหอมตัวไหนบ้าง ทั้งนี้ผมขอออกตัวก่อนนะครับ คือถ้าใครที่ฟังมาถึงตรงจุดนี้แล้ว และบังเอิญว่าเป็นกูรูน้ำหอม เป็นเซียนน้ำหอมอะไรก็แล้วแต่ ผมขอออกตัวรอฟรีก่อนเลยว่า <laughs> สิ่งที่ผมกำลังจะนำมาพูดให้กับ อ่า พวกเราทุกคนได้ฟังกันเนี่ย คือเป็นการแชร์ความรู้สึกส่วนตัวของเปเป้ละลายพันธุ์ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้อิงจากโน้ตของกลิ่น Top Note Middle Note Base Note ที่มีใน Base ในเว็บไซต์ของ base note dot com หรือว่า Fragrantica ทั้งสิ้น <coughs> สิ่งที่ผมนำมาแชร์ให้กับทุกๆคนได้ชมกันในวันนี้ก็คือ อ่า ผมเอาความรู้สึกจากสิ่งที่ผมเคยได้ใช้น้ำหอมที่ผมมีอยู่ทั้งหมดที่ผมมีนะครับ แล้วก็แค่จับความรู้สึกว่าเฮ้ยพอเราได้สัมผัสกับเขาแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าเราเชื่อมโยงไปถึงน้ำหอมอีกสักตัวหรือสองตัวที่เรามีอยู่เท่าที่เราจะพอที่จะนึกถึงได้นะครับ จริงๆโน้ตของกลิ่นอาจจะไม่ได้เหมือนกันเลยทั้งสิ้น แม้กระทั่งเจ้า Chic for Men ตัวนี้เองก็ตามที่เขาบอกว่าโน้ตของกลิ่นของเขาเนี่ยมันจับได้ถึงกลิ่นของ Watermelon หรือว่าแตงโมฉ่ำมาเลย แต่ส่วนตัวของผมเองแล้วเนี่ยที่ผมลองสเปรย์เข้าไปเนี่ยเดี๋ยวสเปรย์ให้ดูนะ หนึ่ง สอง อืม สเปรย์แรก คือกลิ่นที่ผมได้รับเนี่ย ผมรู้สึกไปถึง กลิ่นของ อ่า เดี๋ยวค่อยหยิบมาให้ดูนะ คือผมรู้สึกว่ากลิ่นของเขาเนี่ย แตงโมไหม คือผมไม่แน่ใจว่ามันคือแตงโมหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้าง fresh แล้วก็สดชื่น คือ ไม่ใช่สดชื่นแบบ ใสๆแบ๊วๆอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ แต่เป็นกลิ่นที่แบบ มันรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความ spicy มีความเผ็ดออกมา แล้วก็มีความเขาเรียกอะไรครับ มันจะมีแนวแบบ dark แนวเข้มๆเนาะ แล้วก็แนวที่มันจะออกแบบ มันดูแบบ มันอาจจะไม่ใช่แนวสว่างหรือแนว bright แต่ว่ามันเป็นแนวที่เรารู้สึกว่ามัน sharp มันคมอะครับ แล้วมันไม่ใช่กลิ่นของแอลกอฮอล์ กลิ่นเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันคือแตงโมไหม ผมก็พยายามที่จะ หยิบเขาออกมาแล้วก็มาสเปรย์ดู ซ้ำไปซ้ำมา แล้วก็พยายามจับโน้ตของแตงโมให้ได้ แต่ไม่รู้จมูกผมอาจจะไม่ถึงนะ แต่ก็พยายามที่จะจินตนาการเข้าไปหาแตงโม แตงโม แตงโม แตงโมอยู่ไหน คือ อาจจะเฟลนะ แต่ก็ พยายามครับ พยายามมากๆที่จะนึกให้ได้ว่ามันคือแตงโมแบบไหน พยายามที่จะนึกภาพถึงแตงโมที่เป็นลูกเขียวๆ
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตโตรสหวานกินรับประทานถูกอกถูกใจ แตงโมจินตลามาใหม่แตงโม
แล้วก็ พยายามที่จะนึกไปถึง ผลไม้รถเข็นที่เราเห็น อ่า แตงโมที่เป็นซี่ๆที่เขาผ่าหั่นเอาไว้แล้วครับ แล้วก็พยายามที่จินตนาการไปถึงแตงโมเนื้อแดงๆฉ่ำๆ แล้วก็กลับมาดมดูที่แขนของตัวเอง ดูที่ อ่า หลังมือตัวเองอีกครั้ง อืม พอจะเชื่อมโยงไปถึงแตงโมประเภทที่ว่าน่าจะเป็นแตงโมปั่นที่เต็มไปด้วยเมล็ดของแตงโมครับ เมล็ด เมล็ดหรือเม็ดแตงโมเนี่ยครับ ที่มันค่อนข้างที่จะเยอะมาก แล้วก็เหมือนกับปั่นเข้ากับเนื้อของแตงโมแดงๆครับ และกลิ่นมันมีกลิ่นของ <coughs> กลิ่นเขียวๆหรือว่ากลิ่นของเม็ดแตงโมครับ ที่มันผสมผสานอยู่กันในเนื้อกลิ่นของแตงโมที่มันแดงฉ่ำๆเนี่ย มันคลุกเคล้าเข้าด้วยกันเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็น่าจะเป็นกลิ่นแนวนั้น ถ้าเกิดผมพอที่จะสื่อ พยายามที่จะเชื่อมโยงไปถึงแตงโมนะ เออ และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเหมือนมันมีกลิ่นของหนัง แต่จริงๆแล้วโน้ตของกลิ่นของ Chic for Men เนี่ย ไม่มี leather หรือไม่มีหนังเลย แต่น่าจะเป็นกลิ่นของพวก cardamom อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันให้ความรู้สึกที่แบบ กลิ่นเข้มๆหน่อย เหมือนกับคือ cardamom ก็คือพวกเครื่องกวานเนาะที่เป็นเครื่องเทศที่เขาไปใส่ในแกงนู่นแกงนี่แกงมัสมั่นแกงแก้วตา <laughs> อะไรอย่างนั้นแต่ก็ไม่รู้อะก็น่าจะเป็นแนวแบบนั้นแล้วก็มีพวก pepper ให้ให้เรารู้สึกว่ามันเผ็ดและที่ผมรู้สึกว่ามันช่วงแรกที่ว่ามัน fresh fresh หน่อย คมๆหน่อยก็น่าจะเป็นพวกกลิ่นของแนวพวกผลไม้เนาะพวกผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างแอปเปิลเขียวมีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแล้วก็พวกเบอร์กามอตหรือว่ามะกรูดอะไรพวกเนี้ยก็น่าจะเป็นกลิ่นที่มันทำให้ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความเป็น มีความเป็นแบบ อ่าเป็นแนวแบบ fresh spicy ผสมผสานไปกับกลิ่นของ pepper พริกไทยหรืออะไรก็แล้วแต่พวกเนี้ยครับแล้วก็มีกลิ่นของพวกแนวแบบไม้พวกเนี้ยครับพวกไม้ซีด้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแล้วก็มี amber อะไรพวกเนี้ยก็เป็นกลิ่นที่แบบว่ามันผสมผสานกันเข้าไปแล้วก็รู้สึกแบบ อืมมันลงตัวจริงๆผมจะว้าวมากกว่านี้จะรักรักเจ้า Chic for Men มากกว่านี้ถ้า ผมไม่รู้สึกว่ามันเชื่อมโยงกับน้ำหอมที่ผมกำลังจะนำมาพูดอ่านำมา review ให้กับทุกคนได้ชมกันและก็ที่ผมบอกว่าผมเชื่อมโยงไปถึงมันยังไงบ้างถ้าเกิดผมนึกไม่ถึงพวกนั้นเลยผมอาจจะรู้สึกว่าผมรักมันมากๆจริงๆก็รักนะชอบเหมือนกันเพราะว่ากลิ่นดีพอสมควรแล้วก็ <coughs> อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปที่ผมไปเดินที่กาดวโรรสเนี่ยกลิ่นมาตลอด แล้วก็อยู่แบบให้เราได้กลิ่นคือมันเป็นน้ำหอมน้ำหอมที่แบบว่าเป็นกลิ่นที่กระจายตัวแบบอ่อนๆแต่มาตลอดและกลิ่นก็แบบว่า เขาเรียกว่าเป็นการกระจายตัวที่มีชั้นเชิงพอสมควรไม่ใช่แบบว่ากระจายแบบอ่าเขาเรียกว่าครับล้างผลาญ <laughs> กระจุยกระจายอะไรขนาดนั้นซึ่งผมว่ามันค่อนข้างที่จะดูแบบเรียบๆมีสไตล์แล้วก็มีเสน่ห์มีความเย้ายวนมีความน่าค้นหาเพราะกลิ่นค่อยๆเดินออกไปกลิ่นค่อยๆลอยออกไปแล้วก็ อาจจะกระจายไปรอบๆตัวเราแล้วก็ เหมือนกับมันมี reflect ที่แบบตีกลับเข้ามาหาที่ปลายจมูกของเราแล้วก็กลิ่นมันโอเคมากๆเลยอืม ทีนี้ น้ำหอมตัวที่ผมเชื่อมโยงเจ้า Chic for Men เนี่ยไปถึงนะซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดไม่ได้อย่างผมเลยคิดไม่ถึงว่าทำไมเปเป้ถึงเอาน้ำหอม เหล่านี้มาเชื่อมโยงถึงกัน <coughs> ตัวแรกเลยนะครับ ที่ผมรู้สึกถึง อาจจะเป็น <laughs> อาจจะไม่เคยมีใครบนโลกใบนี้เลยที่นำมันไปเชื่อมโยงกันระหว่างเจ้า Chic for Men กับเจ้า Creed Millesime Imperial ขวดนี้คือ เจ้าตัวนี้ของ Creed เนี่ยก็จะเป็นแนว citrus แบบหรูๆเนาะ <coughs> ผมไม่แน่ใจว่ากลิ่นอะไรของมันน่าจะเป็นกลิ่นแตงโมหรือเปล่าที่เขาบอกเพราะว่าเขาบอกตัวนี้มีกลิ่นแตงโมเหมือนกันแต่ผมก็ <laughs> นึกไม่ออก โอเคไหม แล้วก็พยายามที่จะ อืม นะ เชื่อมโยงไปถึงเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าผมรู้สึกว่าในเนื้อกลิ่นของเจ้า Chic for Men กับ Millesime Imperial เนี่ย มัน มันมีอยู่สักสักน้อยหนึ่งเนี่ยครับ ที่มันพอที่จะทำให้ผมเนี่ย จมูกหาเรื่องแล้วก็แปะไปหาเจ้า Creed Millesime Imperial ขวดนี้จนได้เนาะ อ่า ตัวต่อไปที่ผมเชื่อมโยงไปถึงก็จะเป็นเจ้า สองตัวนี้เลยครับ Davidoff Hot Water กับเจ้า La Nuit de L'Homme นะครับ เหมือนกับเป็นการเอาเจ้า Davidoff Hot Water กับเจ้า La Nuit de L'Homme สองตัวเนี้ยมา มา layer กลิ่นกัน อารมณ์แบบเดี๋ยวกับคล้ายๆกับพวกอ่าอะไรนะ Jo Malone เหรอ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะ เดี๋ยวจะสเปรย์เข้ากลางอากาศ แบบนี้ กลิ่นมัน <laughs> ผมไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่า La Nuit de L'Homme อาจจะดูแบบเข้ม dark ลึกกว่านะ ส่วน Hot Water เนี่ยจะมีความ มีความคมของกลิ่น แล้วก็มีความ spicy fresh แล้วก็เมื่อมันมา layer รวมกันแล้วเนี่ย นิดนึงผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับเจ้า Chic for Men คืออีกรอบนะ เปเป้บ้าไปแล้ว ถ้าเกิดใครมาดูนะจุดนี้อาจจะแบบว่าอีเป้มันบ้าไปแล้วแบบว่า <laughs> ไปเอาอะไรก็ไม่รู้มา มาทำแบบนี้ <laughs> กับน้ำหอมที่เขารักได้ยังไง บางคนอาจจะรักเจ้า Chic for Men มากๆ แล้วก็คือแบบ เอออาจจะรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครมาเหมือน หรืออะไรก็แล้วแต่ อืม เป็นไหมอาจจะมีบางคนที่เป็นนะ ที่แบบว่าเฮ้ยฉันรักของฉันอยู่ดีแกอย่าเอาตัวนั้นตัวนี้มาพูดถึงได้ไหมอย่ามาเชื่อมโยงเข้าหากันได้ไหมอะไรเงี้ยอยู่เฉยๆได้หรือเปล่า <laughs> อันนะอันนี้คือแค่ความรู้สึกส่วนตัวจริงๆไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว ส่วนตัวรู้สึกว่าเจ้า Hot Water เนี่ย มีความใกล้เคียงกับ Chic Water มากกว่าเจ้า La Nuit de L'Homme และทั้งๆที่จริงแล้วเนี่ยเจ้า La Nuit de L'Homme เนี่ยกลับมีโน้ตที่ละม้ายคล้ายคลึงกับ Chic for Men มากกว่า Hot Water งงไหมคือทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออย่างที่ผมบอกเนี่ย ความสนุกของการใช้น้ำหอมเนี่ยมันอยู่ที่จินตนาการของผู้ใช้ ซึ่งการสัมผัสกลิ่นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความสลักสำคัญอะไรกับโน้ตของน้ำหอมที่มันมีอยู่ใน layer ต่างๆ ตั้งแต่ top note middle note แล้วก็ base note อืม อือฮึเนี่ยครับ คือสิ่งที่เปเป้ละลายพันธุ์รู้สึกไปถึง คือในเรื่องของกลิ่นในเรื่องของความรู้สึก มันอาจจะถูกหรือไม่ถูกหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมรู้สึกว่ามัน มันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะอะไรที่ก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เราจะรู้สึกไปถึงอะมันไม่มีอะไรที่บอกได้ว่ามันถูกหรือว่ามันผิด เอาเป็นว่า ตรงเนี้ย จะเป็นตัวบอก ผู้ใช้น้ำหอมเองว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับน้ำหอมตัวนั้นๆที่คุณได้เข้าไปสัมผัสแค่นั้นเอง อืม กลับมาที่เจ้า Chic for Men อีกครั้ง นะครับ ก่อนที่เราจะจบรีวิวตัวนี้ไป ก็เนี่ยครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณน้องก๊อฟเขานะครับ ที่ ทำให้พี่เปเป้ได้ <laughs> มีน้ำหอมอีกตัวหนึ่งมารีวิวให้กับทุกๆคนได้ชมกัน โดยที่ไม่ต้องควักกระเป๋าซื้อเอง แต่เชื่อว่าอีกไม่นานจะหาซื้อมาเก็บไว้ครับ เพราะว่ากลิ่นโอเคครับ แล้วก็ performance ต่างๆครับ การกระจายตัว ทำได้ดีพอสมควร แล้วก็ เอ่อ longevity หรือการติดทน ความติดทนนานของ Chic for Men เนี่ยก็ใช้ได้ครับ เกิน หก ชั่วโมงครับ ประมาณ อย่างตอนนี้ผมก็ยังได้กลิ่น ของเขาอยู่ วันนี้ผมก็ adventure พอสมควรเนาะ ตื่นเช้ามาก็ทำนู่นทำนี่ แล้วก็พาแฟนไปแต่งหน้าให้กับลูกค้า แล้วก็ อ่า ออกไปเดินเที่ยวไปกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หลายๆอย่างครับ ทั้ง outdoor indoor มีหมดครบถ้วน กลิ่นของเขาก็ยังรู้สึกแบบ มีมาให้เราได้กลิ่นอยู่เรื่อยๆนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันอยู่ที่ผิวของแต่ละคนเนาะว่า อ่า คุณใช้แล้วคุณจะโอเคกับมันไหมอย่างเงี้ยครับ บางคนอาจจะ ไม่ได้เรื่อง <laughs> คือใช้แล้วแบบ ไม่โอเค ลบล้างสิ่งที่เปเป้พูดไปซะ แล้วก็หาโอกาสครับ ลองไปพิสูจน์กลิ่นของเขาเอง ซึ่งอาจจะหายากหน่อย ผมไม่แน่ใจว่า บนเคาน์เตอร์แบรนด์ตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยยังมีเขาวางขายให้พวกเราได้ไปเป็นเจ้าของหรือว่าไป test กลิ่น อืม ไปทำการแบบไปลองกลิ่นซะ ไปดูซิว่ากลิ่นของเขามันเป็นยังไง คือไม่แน่ใจว่ายังมี tester ให้ทุกคนได้ลองอยู่หรือเปล่าในบ้านเรานะ เออ ยังไงก็ต้องลองไปค้นหาดู นะ ก็เนี่ยครับก็ หวังว่า อ่า แฟนๆพันธุ์แท้ของ Carolina Herrera เนี่ย น่าจะถูกอกถูกใจกันสำหรับ รีวิวของ Chic for Men จริงๆแล้วที่ผมทำรีวิวน้ำหอมมาเป็นปีๆแล้วเนี่ย มีหลายๆคนเลยครับที่อยากจะเห็นรีวิวตัวนี้ของ Chic for Men คืออยาก อยากให้ผมหยิบนำเขามาพูดให้ฟัง คือ มีหลายคนที่ชอบครับ แล้วก็ใช้อยู่ด้วย แล้วก็เขาพยายามที่จะมาสื่อให้ผมเนี่ยได้สัมผัสในความหอมของกลิ่นของเจ้า Chic for Men ว่ามันดีงามยังไงบ้าง วันนี้คือผมเชื่อแล้วครับว่า กลิ่นมันโอเคมากๆ แล้วก็ ผมรู้สึกเลยว่ามันเป็น item อีก item หนึ่งซึ่งเราไม่น่าที่จะมองข้ามไป แล้วก็ ผมเชื่อว่าหลังจากที่ผมรีวิวเขาไปแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าผมจะทำการรีวิวไปแล้ว แต่ผมก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งผมต้องไปซื้อเขากลับมาใช้บ้าง อืม บางน้ำหอมบางตัวที่ผมยืมคนอื่นมารีวิวเนี่ยบางตัวผมรีวิวไปแล้วผมก็จะไม่ได้ซื้อมาเก็บจริงๆก็ชอบแต่ก็คิดว่าเออยังไม่จำเป็นที่ต้องซื้อกลับมาซื้อมาแล้วเรารีวิวไปแล้วเราก็ไม่อยากจะซื้อมาบางทีบางอารมณ์ของเราก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เฮ้ยมันต้องมีอะไรเงี้ย must have <laughs> มันไม่ใช่ the must item อะไรเงี้ยครับก็เลยนะบางตัวก็อาจจะไม่ได้เก็บไปซื้อมาเก็บตามเก็บแต่ตัวนี้เนี่ยคิดว่าต้องซื้อครับ <laughs> นะแล้วก็น้ำหอมอีกหลายๆตัวหลายๆรุ่นของ Carolina Herrera เนี่ยผมจ้องไว้แล้วก็อยากที่จะเข้าไปสัมผัสกับกลิ่นของเขาในหลายๆรุ่นหลายๆตัวในไลน์ของน้ำหอมของเขาก็หวังว่าทุกๆคนที่ไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Carolina Herrera เข้ามาชมรีวิวตัวนี้แล้วก็อาจจะอยากที่จะเปิดประสบการณ์ที่จะไปเรียนรู้กลิ่นของเขาสัมผัสกลิ่นของเขาบ้างครับวันนี้ก็เนี่ยครับฝากไว้สำหรับรีวิวของเจ้า Carolina Herrera Chic for Men น้ำหอมแบบชิคๆชิลๆขวดนี้เอาไว้ในอ้อมใจให้กับทุกๆคนด้วยแล้วก็ฝากติดตามผลงานโดยการกด subscribe ให้กับเปเป้ละลายพันธุ์กดไลค์กดแชร์ให้ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็สัญญาว่าจะมีรีวิวมาให้ทุกๆคนได้ชมกันอยู่เรื่อยๆแบบไม่หยุดหย่อนไม่พักไม่อะไรทั้งสิ้นก็จะทำต่อไปเรื่อยๆทำแบบเป็นการนะเพิ่มพูนความรู้ตัวเองด้วยแล้วก็เป็นการแชร์ความหอมให้กับทุกๆคนต่อไปเรื่อยๆเหมือนกันวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายกระดูกลั่น